กราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชม สายแก่เล่นเกมครับผม วันนี้ผมมีไข่ไก่มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ผมว่าหลายคนรู้จักดีนะครับผมไข่ไก่ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่า ไข่ไก่ ว่าเก่าหรือใหม่ ไข่เก่าเป็นอย่างไรไข่ใหม่เป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับผม อันดับถัดมาเรามาดูผิวไข่นะครับผม ผิวไข่ที่ดี จะต้องเรียบเนียน ไม่มีรอยขรุขระแบบหน้าหรือว่ามีสิว แบบนี้นะครับผม แบบนี้เนี่ยแบบนี้เนียน แบบนี้ขรุขระ แล้วมันแตกต่างกันอย่างไรนะในเมื่อมันก็เป็นไข่ไก่เหมือนกัน ความแตกต่างขึ้นที่สายพันธุ์ครับไก่แต่ละพันธุ์สายพันธุ์ไม่เหมือนกัน การออกไข่แตกต่างกันนะครับผม อย่าคิดว่าไข่ที่มันมีฟองอากาศแบบนี้จะไม่ใช่ไข่ไม่ดีไข่ดีทั้งสองใบครับผม แต่เราอยากรู้ว่ามันเป็นไข่เก่าหรือไข่ใหม่เท่านั้นเอง ถ้าเปรียบเทียบกับใบนี้ ไม่แตกต่างเลยนะครับผม ดูผิวอาจจะ ไม่รู้ว่าไข่เก่าไข่ใหม่ อันดับต่อไปก็คือต้อง กระเทาะเสียง ว่าไข่เก่าเป็นอย่างไรไข่ใหม่เป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการกระเทาะไข่3ใบนะครับผมว่า เสียงไข่เก่า กับเสียงไข่ใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้เป็นผิวที่เรียบเนียนนะครับผมเป็นไข่ใหม่ครับผมเปลือกจะหนา รูปทรงสวยเรียวนูน ฟังเสียงนะครับผม ยังไม่แตกนะครับผมเห็นไหมฮะความแข็งของเปลือกไข่ครับผม แล้วไข่ชั้นในจะเรียงตัว ก็คือจะเรียบเนียนจะไม่มีรอยขรุขระไม่มีแตกกระจาย ไม่มีรอยแตกกระจายของไข่นะครับผมหรือว่าออกมาแล้วเป็นน้ำไม่มีครับนี่คือ ไข่ใหม่ใบอีกใบครับผม อันนี้มีผิวขรุขระหน่อยนะครับผม มีผิวขรุขระหน่อยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มีผิวขรุขระครับผม อันนี้แช่เย็นเพิ่งเอาออกมานี่ผิวขรุขระชัดเจนครับ มาลองกระเทาะนะ มาลองกระเทาะกันครับผม ลูกที่สอง เสียงใกล้เคียงครับผม เช่นเดียวกันครับผมไข่ เสมอเรียบเนียน แต่ท่านดูไข่ให้ดีนะครับผม ใบที่ผม กระเทาะครั้งล่าสุดเนี่ย มันจะเล็กกว่า ไข่ ลูกแรกก็คือความสมบูรณ์ของไก่ ไม่เหมือนกัน มาดูลูกสุดท้ายนะครับผม มาดูลูกสุดท้ายนะครับผม ฟังเสียงนะครับ เสียงแน่นครับผม เสียงแน่นใช้ได้ ก็แสดงว่าทั้ง3ใบนี้เป็นไข่ใหม่ทั้งหมด ก็คือเปลือกที่หนาครับผม ดูเปลือกนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ คือหนาครับผม หนามากๆเลย พอดีผมไม่มีไข่เก่าครับผม ก็เลยมีแต่ไข่ใหม่ ไม่ได้ทันทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีก พอดีมันไม่มีไข่ใหม่ครับผมมีแต่ไข่เก่า เอ้ยมันไม่มีแต่ไข่ใหม่ไม่มีไข่เก่าโทษทีครับพูดผิดคลิปนี้ก็ได้ประโยชน์เยอะนะครับผมสำหรับรับชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ